ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่คุณจะไม่มีวันลืม ประสบการณ์สุดขนหัวลุกที่พี่ฮัทรุ่นพี่ที่ทำงานพิทักษ์ป่าของผม ได้พบเจอมากับตัวเอง และเล่าให้ผมฟังครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในคืนนี้ มีชื่อว่า ดงกระสือคำสาปแห่งพงไพรครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนที่พี่ฮัทแกเพิ่งเริ่มทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าใหม่ๆ แกได้รับมอบหมายให้เดินสำรวจป่าผืนหนึ่ง ป่าบ้านเรานี่มันอุดมสมบูรณ์มากครับคุณผู้ฟัง มีทรัพยากรธรรมชาติที่ล้ำค่าอย่างไม้หอมหายากอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย และแน่นอนว่ามันก็มีการลักลอบตัดไม้กันมาก เจ้าหน้าที่อย่างพวกเราก็ต้องเข้าไปสำรวจเพื่อดูแลปกป้องทรัพยากรเหล่านี้ จุดเกิดเหตุในครั้งนั้นมันอยู่ตรงรอยต่อระหว่างจังหวัดนครนายกกับปราจีนบุรี การเดินทางเข้าไปในป่าแถวนั้นค่อนข้างลำบาก รถของพวกเราไปจอดได้แค่ทางเข้าที่เป็นสวนลำไยของชาวบ้าน จากตรงนั้นเราก็ต้องเดินเท้าขึ้นเขาไป ซึ่งภูเขาลูกนี้ชาวบ้านก็ขึ้นกันบ่อยๆ และล่ำลือกันว่ามันมีเรื่องราวลึกลับมากมายซุกซ่อนอยู่ ก่อนที่จะเข้าป่า พวกเรามีกฎเหล็กอย่างหนึ่งครับ คือจำนวนเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปในป่าจะต้องเป็นเลขคี่เสมอ จะไม่ไปเป็นคู่เด็ดขาด อย่าง 3 5 7 คนอะไรแบบนี้ ผมเคยถามพี่ฮัทว่าทำไมต้องเป็นเลขคี่ แกบอกว่า ถ้าไปเป็นคู่จะต้องมีคนกลับมาเป็นเลขคี่ทุกครั้ง หมายความว่าถ้าไป4คนก็จะกลับมาแค่3อีกคนก็จะไม่ได้กลับมา มันเป็นความเชื่อที่พวกเราถือกันมาตลอด การเข้าป่าแต่ละครั้ง พวกเราจะใช้รหัสในการสื่อสารกัน จะพูดกันน้อยมาก ส่วนใหญ่จะใช้ภาษามือ ภาษาใบ้ และที่สำคัญทุกคนจะไม่ใช้ชื่อจริงครับ จะมีนามเรียกขานเฉพาะ อย่างเช่น อินซี1อินซี2อินซี3จะไม่มีใครเรียกนายสมพงษ์นายสมปองเด็ดขาด เพราะตอนกลางคืนมันจะมีคนมาเรียกชื่อ แกว่างั้นนะ เรื่องแปลกๆอีกอย่างในป่าก็คือ มันเหมือนมีเครื่องบันทึกเสียงครับ ถ้ากลางวันเราคุยอะไรกันเยอะๆ เสียงพวกนั้นมันจะกลับมารีรันซ้ำในตอนกลางคืน บางทีก็มีเสียงดนตรีแปลกๆดังขึ้นมาด้วย
วันนั้นพวกเราเข้าไปในป่า เพราะมีเหตุแจ้งเรื่องไม้หอมที่เป็นของต้องห้าม พี่พุทธซึ่งเป็นหัวหน้าชุดในตอนนั้น พาพวกเราไปกัน5 คน ตัวพี่พุทธแกเป็นคนท้องที่อยู่แล้ว แกชำนาญป่าผืนนี้เป็นพิเศษ เราเดินขึ้นเขาไปทางสวนลำไยของชาวบ้าน ตัดเลาะตามสันเขาเข้าไป จนถึงหุบเขาที่ค่อนข้างกว้าง เพื่อตามหาร่องรอยของคนลักลอบตัดไม้ เราเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งค่ำมืด ก็ต้องหาที่พักกัน แต่คืนนั้นมันแปลกครับคุณผู้ฟัง อากาศมันคล้ายๆฝนจะตก แต่ก็ไม่ตก มันอบอ้าวไปทั้งวัน ทั้งๆที่ป่ามันก็เป็นป่าทึบ ไม่ใช่ป่าร้อนอะไรเลย บรรยากาศมันชวนอึดอัดมาก หัวหน้าชุดสั่งให้พวกเราหาที่พักริมลำธารครับ แต่ต้องระวังไม่ให้ตรงทางน้ำป่าไหลหลาก และไม่ตรงทางที่สัตว์จะลงมากินน้ำ การพักใกล้ลำธารมันสะดวกสบายครับ และที่สำคัญบริเวณนั้นมันมีกำลังไผ่ธรรมชาติ ของแกก็คือกอไผ่ป่าครับ กอไผ่พวกนี้ต้นใหญ่มาก มันสามารถกันช้างกันเสือได้ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็วิ่งเข้าไปหลบในกอไผ่ได้เลย ตำแหน่งที่พวกเราพัก ฝั่งขวามือจะเป็นลำธาร ฝั่งซ้ายมือเป็นกอไผ่ ห่างไปประมาณ 20 เมตร พี่พุทธสั่งให้กางผ้าฟลายชีตแล้วก็ผูกเปล5หลังอยู่ใต้ผ้าฟลายชีต เปลพวกนี้จะมีมุ้งกันทาก เพราะถ้าเรานอนกับพื้น ทากมันจะเข้ามาดูดเลือด ทากนี่มันพิเศษนะคุณผู้ฟัง มันดูดเลือดจนหมดตัวเราได้ โดยที่เราไม่เจ็บ ไม่ปวดเลย ไม่รู้สึกตัวเลย พวกเราก็ต้องนอนสูงกว่าพื้นเสมอ เราทำอาหารง่ายๆกินกัน มีพวกอาหารกระป๋องธรรมดา หัวหน้าชุดอย่างพี่พุทธ แกเดินวนไปวนมา ดูท่าทางไม่ค่อยสบายใจ แต่ก็ไม่ได้บอกลูกทีมว่าเป็นอะไร
จังหวะนั้นเอง พี่พุทธก็มาบอกพวกเราทุกคน อินซีหนึ่งอินซีสองแกจะพูดรหัสกันว่า ให้ฟังสัญลักษณ์นี้ ถ้าบอกว่าเร็ว ให้ทุกคนไปที่กอไผ่ คือให้เดินไปที่กอไผ่ แต่ถ้าบอกว่าเร็วๆให้วิ่งครับ วิ่งแบบเร็วๆเลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ยินคำว่า เร็ว เร็ว เร็วสามเร็วเนี่ย คือต้องวิ่งสุดชีวิตแล้วครับ เพื่อให้เข้าไปอยู่ในกอไผ่ให้ได้ ทุกคนก็รู้เลยว่า น่าจะมีเรื่องมีเหตุการณ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ประมาณ3-4 ทุ่ม ในป่ามันค่ำเร็วครับ พี่ฮัทเล่าว่ามันมีเสียงคล้ายๆลม ผ่านหุบเขา ดัง วีดหวิว คล้ายเสียงคนร้อง
แรกๆก็คิดว่าเป็นเสียงลมนะ แต่พอมองไปที่กองไฟที่ก่อไว้ ทำไมกองไฟมันไม่โยกเลยล่ะครับ ยอดไม้ก็ไม่เหมือนมีลม แล้วถ้าไม่ใช่เสียงลม แล้วมันเป็นเสียงอะไร มันแปลกมาก แล้วที่สำคัญ ผมได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงผึ้งดัง วืดขึ้นมา เอ๊ะ ถ้าเป็นเสียงผึ้งทำไมมันดังขนาดนี้ พี่พุทธมองหน้าพวกเราแล้วพูดด้วยน้ำเสียงต่ำว่า จำสัญลักษณ์ให้ได้นะ มันมาแล้ว ทุกคนงงครับว่าอะไรมา ช้างเหรอ เสือเหรอ แต่รู้ว่ามันมาแล้ว เสียงวืดตรงนั้นเหมือนเสียงผึ้งมันดังขึ้นเรื่อยๆ มาจากดงกล้วยทางทิศเหนือ พอเสียงมันดังวืดมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พี่พุทธสั่งคำเดียวเลยครับ ด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ดับไฟ พวกเราใช้ก้อนดินกลบกองไฟจนดับสนิท แล้วแกก็สั่งว่า เอาสัมภาระใส่ไว้ในเปล รูดเก็บ พวกเป้ พวกย่าม ทุกอย่างถูกยัดไว้ในเปล แล้วรูดซิปเก็บไว้ เหมือนมีคนนอนอยู่ในเปล พอสั่งเสร็จ แกก็กระซิบเสียงเบาแต่หนักแน่นว่า เร็วๆ พวกเราคว้าปืนประจำตัวได้ ก็วิ่งไปที่กอไผ่ทันที ระยะทาง 20 เมตร อึดใจเดียวครับคุณผู้ฟัง เฉียดฉิวมาก ทันทีที่พวกเราเข้าไปถึงหลังกอไผ่ มันมีดวงไฟโผล่ขึ้นมา วูบขึ้นมา ดวงใหญ่มากครับ ผมมองเห็นชัดเจนเลยว่า ดวงไฟมันใหญ่จริงจัง ระยะห่าง 20 เมตรที่เห็น มันยังไม่รู้หรอกว่าเป็นหัวคนหรือเปล่า แต่ดวงไฟมันออกสีแดงๆ ส้มๆ ครับ และจังหวะที่มันกระพริบ มันไม่ใช่กระพริบแบบแสงสว่างอิเล็กทรอนิกส์ แต่มันเป็นแสงนวลๆ ค่อยๆ วูบวาบ วูบวาบ สิ่งที่มันทำคือมันลอยไปที่บริเวณที่พักของพวกเราครับ ลอยอยู่สูงประมาณ 2 เมตร แล้วมันก็ค่อยๆ ลดระดับลงมา แล้วก็มุดเข้าไปใต้ผ้าฟลายชีต จากนั้นมันก็ร่อนไปหาเปลแต่ละหลัง พี่ฮัทบอกว่ายังตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีดวงไฟใหญ่ๆ แบบนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ใจแรกแกก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกระสือแหละ แต่ทำไมกระสือมันถึงดวงไฟใหญ่และเห็นชัดขนาดนี้
มันมุดเข้าไปในผ้าฟลายชีตพยายามมุดไปมุดมาวนไปวนมาอยู่ตรงนั้น หัวหน้าชุดอย่างพี่พุทธใช้สัญลักษณ์บอกพวกเราว่า เฉยๆก่อนไม่ให้กระดิกตัว แล้วดวงไฟดวงนั้นมันก็ค่อยๆลอยออกมาข้างนอก โดยไม่เห็นพวกเราที่ซ่อนอยู่ในกอไผ่ พอเสร็จมันก็วูบขึ้นมา เสียงมันจะดังอืดคล้ายเสียงผึ้ง พอมันวนเสร็จรอบหนึ่งมันก็ลอยกลับไปที่ดงกล้วย ทุกคนถอนหายใจเฮือกเลยกำลังจะก้าวออกมา พี่พุทธก็โบกมือไว้ก่อน สัญลักษณ์บอกว่ายังไปไม่ได้ อย่าเพิ่งออกไป ไม่ต้องออก ทุกคนก็นิ่ง นิ่งอยู่แบบนั้น ไม่เกิน 5 นาทีครับพี่ฮัทเล่าว่าอยู่ๆทั้งดงกล้วย มันก็มีเสียงอืออึง ดังวูบ แล้วก็มีดวงไฟผุดขึ้นมา คล้ายๆโคมลอย ประมาณ 7-8 ดวงครับ ลอยขึ้นมาพึบพับพับพับเต็มไปหมด แล้วมันก็ลอยออกมาข้างนอก แต่ละดวงใหญ่โตเท่ากันหมดเลย ดวงไฟพวกนั้นค่อยๆเลื่อนเข้ามาหาผ้าฟลายชีทที่ปูไว้ พยายามมุดเข้าไป แกบอกว่ามันลอยต่ำสุดได้ประมาณศอกหนึ่ง สูงสุดได้ประมาณยอดไม้ พวกเราทั้ง5คนมองดูดวงไฟประมาณ 7-8 ดวงที่มันลอยอยู่ตรงนั้นแหละ มันพาเพื่อนมันมาด้วย สิ่งที่พวกมันทำก็คือ แต่ละดวงหลังจากที่มุดเข้าไปในผ้าฟลายชีทแล้วออกมาเสร็จ มันก็แยกย้ายกันไปครับ ไปทั้งทิศเหนือบ้าง ทิศตะวันออกบ้าง ทิศตะวันตกบ้าง คือมันกระจัดกระจายกันไป แต่มีอยู่ดวงหนึ่งที่มันจะลอยผ่านกอไผ่ที่พวกเราซ่อนอยู่ครับ กระสือแต่ละตัวมันออกไปแล้ว ตอนแรกแกยังไม่รู้ว่าเป็นกระสือนะ แกบอกว่าเป็นดวงไฟ ทีนี้พอมันลอยผ่านมาบริเวณที่พวกเรา5คนอยู่ในดงไทย มันรู้สึกว่าคันครับ มันมีอะไรสักอย่าง น้องคนหนึ่งในคณะพยายามเอามือไปตบยุงหรืออะไรสักอย่าง เสียงดัง เปี้ยะ เท่านั้นแหละครับพี่ฮาร์ดบอกว่า ไอ้กระสือหรือดวงไฟดวงนี้ มันหยุดกึกอยู่หน้ากอไผ่ แล้วมันก็ค่อยๆลอยตัวลงมา ลอยตัวลงมา ระยะห่างจากพวกเราที่อยู่ในดงไผ่กับสิ่งที่แกเห็น ห่างกันไม่เกิน 6 เมตรครับ โห ใกล้มาก แกเห็นทุกสัดส่วนของมันว่า เป็นหน้าของผู้หญิงแก่ๆ ผมยาวๆ แล้วก็มีดวงไฟอยู่ข้างล่างครับ แต่ตัวไส้ไม่เห็น มีเขี้ยวสีขาว2อัน ไม่ได้มีไส้เหมือนในละครในหนังที่เคยดู หรือแกไม่เห็นก็ไม่รู้ ดวงตาเป็นสีแดงๆครับ แล้วก็แยกเขี้ยวใส่ กระสือพยายามมองมาที่พวกเรา พยายามจะเข้ากอไผ่ แต่เข้าไม่ได้ มันพยายามลอยวนอยู่ วนอยู่ตรงนั้นแหละ ถึงมันจะเข้าไม่ได้ แต่มันก็ทำให้จิตหลุดครับ น้องๆหลายคนพยายามจะวิ่ง แต่พี่พุทธดึงไว้
มันก็วนซ้ายวนขวา วนซ้ายวนขวาอยู่นั่นแหละ จะเข้าไม่เข้า จนมันมาใกล้ที่สุด จนสายตาของมัน พี่ฮัทบอกว่า แกสามารถที่จะสเก็ตภาพผู้หญิงคนนี้ได้ ถ้ามีคนสเก็ตภาพเก่งๆ คือมันชัดซะจนเห็นใบหน้าทุกอย่างเลย
พอพี่พุทธเห็นน้องๆเสียขวัญ แกก็ควักถุงอะไรสักอย่างออกมาจากย่ามครับ เป็นถุงผ้าเล็กๆ มีคล้ายๆเมล็ดถั่ว เมล็ดอะไรที่เป็นเครื่องรางของพวกแกนี่แหละ แกท่องคาถาแล้วก็โยนออกไปครับ มันชนกอไผ่ เสียงดังสู้ซ่าซ่า พอเครื่องรางที่โยนออกไปเสร็จ มันทำให้ไอ้ผีกระสือนี้มันหยุดครับ หยุดที่จะเคลื่อน แต่มันก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรมากนะครับ แค่มันค่อยๆเลื่อน แล้วมันก็เลื่อนผ่านไปเฉยๆ คือไม่สนใจพวกมนุษย์อีกแล้ว ทุกคนเห็นตรงนั้นถอนหายใจเฮือก พี่ฮัทบอกว่า โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็นกระสือจัดจะขนาดนี้ แล้วไม่เคยคิดว่ากระสือมันมีจริงด้วย พอทุกคนเห็นกระสือลอยไป พยายามจะกลับไปที่ที่พักแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว อยู่ในดงไผ่มันไม่ไหว น้องคนหนึ่งกำลังจะเดินไป พี่พุทธก็บอกว่าหยุดก่อน ยังไปไม่ได้ อยู่ที่นี่แหละ คือทุกคนต้องนั่งอยู่ในกอไผ่แบบนั้นแหละครับ เหตุการณ์มันก็เลื่อนคล้อยมาจนถึงตี 3ตี 4ครับ แป๊บเดียว ไอตัวที่ไปทางทิศตะวันออก มันก็ลอยมาครับ ลอยมาผ่านที่พัก ผ่านบริเวณที่ผูกเปล มันก็ก้มลงไปดู แล้วก็ลอยข้ามดงกล้วยไป ตัวทิศตะวันตกก็มา ตัวทิศเหนือก็มา ไอตัวที่มันมาค่อยๆทยอยกันกลับข้ามดงกล้วยไปครับ จนตัวสุดท้ายลอยเข้ามา เสียงไก่ป่าขันแล้ว สรุปแล้วคืนนั้นพวกเราไม่ได้นอนเลยครับ นอนในกอไผ่นั่นแหละ
ทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น พอเช้ามา สภาพที่ไปดู ผ้าฟลายชีตผืนนั้นต้องเผาทิ้งเลยครับคุณผู้ฟัง มันเลอะเหม็นไปด้วยของปฏิกูลอะไรไม่รู้ มันเป็นเมือกเมือกครับ แกบอกว่ามันชนมันถูเนี่ย พอถึงเวลากลางวันก็คุยกันได้ ทุกคนถามพี่พุทธ พี่พุทธก็บอกว่าก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันคือตัวอะไร ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้ว่ามันมีครับ ทีนี้พวกเราก็ต้องเดินกลับลงมา การกลับลงมาต้องผ่านดงกล้วยดงนั้น แกบอกว่าจะพาไปดูพวกมัน แกก็พาพวกผมเดินเก็บสัมภาระ เดินเดินเดิน ผ่านไปที่บริเวณหลังก่อดงกล้วย โอ้โห กลิ่นเหม็นเน่ามากครับคุณผู้ฟัง บริเวณนั้นมีว่านครับ เขาบอกว่าประมาณครึ่งสนามตะกร้อเลย เป็นว่านคล้ายๆใบพลู ใบใหญ่ๆ หัวหน้าชุดบอกว่า นี่เขาเรียกว่า ว่านกระสือ
ที่เขาไม่ทำลาย เพราะไม่มีใครกล้าไปยุ่งครับ แล้วได้ยินแต่เรื่องราวเรื่องเล่าว่าว่านกระสือมันมีจริง เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ พี่หัดบอกเขาเชื่อกันว่าว่านกระสือเนี่ย ใครที่เก็บไปเลี้ยงดู แล้วไปขอโชคลาภผลผลิตนู่นนี่นั่น มันจะได้ดั่งใจปรารถนาครับ ถ้าเอาไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ย ตัวว่านมันจะออกแสงในเวลากลางคืน และแสงตัวนี้แหละ เวลาหากินมันต้องมาหากินในป่า แล้วใบหน้าของกระสือที่เราเห็นคือใบหน้าของเจ้าของมันเอง เหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ได้มีหัวกับไส้ที่ถอดมาจากคอ นี่ความคิดที่วิเคราะห์นะครับ แต่มันอาจจะเป็นแค่การเลียนแบบหน้าเจ้าของมัน คนเลี้ยงมัน เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าไปยุ่งเลย ไม่ควรเอาไปเลี้ยงจริงๆนะครับ คนเราก็หวังต่างกัน บางคนก็อยากจะได้โชคลาภอยากจะขอนู่นขอนี่ได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าต้องเอาผีไปเลี้ยงที่บ้านน่ะ คุ้มไหมล่ะ คนเราต้องการ3อย่างครับคุณผู้ฟัง เสน่ห์ อำนาจ แล้วก็เงินทอง แค่นั้นเอง
พอเรื่องมันเกิดขึ้นในป่า ผมว่ามันมีน้ำหนักในการฟังมากครับ เพราะคนที่มาเล่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องอยู่ในป่า พอเรื่องมันเกิดขึ้นในป่า มันเหนือจินตนาการมากๆผมรู้สึกว่าผมเชื่อนะ เรื่องว่านกระสือ หรือว่าของที่มันอยู่ลึกๆในป่า ที่คนปกติทั่วไป เขาอาจจะเข้าไปไม่ถึงหรอก ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า ชาวบ้านโดยทั่วไปแล้ว เขาเห็นว่านี่คือว่านกระสือ เขาจะเอาไปเลี้ยงกันจริงหรือเปล่า หรือว่าแล้วแต่คน เรื่องยังไม่จบนะครับ พี่ฮัทเล่าต่ออีกนิดหนึ่ง หลังจากเก็บของเสร็จเรียบร้อย ผ่านดงกระสือลงมาถึงสวนลำไยที่รถจอดอยู่ พอลงจากเขามาได้ แม้จะไม่ได้นอนทั้งคืน ก็ขับรถลงมา ทางจากสวนลำไยไปประมาณไม่ถึง 5 กิโลเมตร ก็เป็นป่าทางออก มีร้านค้าอยู่ พวกผมก็ลงไปซื้อของครับ พี่ฮัทเล่าว่าแกจะไปซื้อพวกเครื่องดื่มอะไรพวกนี้แหละ ตอนนั้นแกจ่ายด้วยแบงค์500ครับ แกควักแบงค์500จ่าย พอดีมียายคนหนึ่งเดินออกมาจากร้าน มารับแบงค์500แล้วมองหน้าพวกพี่ฮัทจ้องกันอยู่ประมาณ 6 เมตรได้ ยายคนนั้นก็ เฮ้ย พูดคำนี้เลยครับ แล้วไอ้ถังที่ใส่เงินของร้านค้าบ้านนอกที่เขาใส่เงินไว้เนี่ย ถังนั้นร่วง แพลงเหรียญกระจุย แล้วยายคนนั้นก็หนีไปหลังบ้านเลย ลูกสาวต้องเป็นคนออกมาจ่ายเงิน ต้องเป็นคนมาเก็บเงินแทนครับ พี่ฮัทบอกว่าชัดเจนมากยิ่งกว่าชัดอีก น่าจะยายคนนี้แน่ๆ 1,000,000%เพราะว่าเขามองหน้ากันอยู่ หลังจากนั้นพี่ฮัทก็กลับมา แล้วก็นำเรื่องราวเรื่องนี้มาเล่าสู่ฟัง เป็นเรื่องที่แกพบเจอมาครับ เพราะตัวพี่แกเองก็เล่าเรื่องจากป่าโดยเฉพาะ ไม่มีเรื่องอื่นหรอกครับ คนติดตามก็ต้องเยอะนะ เรื่องในป่านะครับ มันก็อย่างที่เราฟังกันมา มันก็มีเรื่องอภินิหาร ลี้ลับ เหนือธรรมชาติ เกินคาดเดา เยอะแยะมากมายจริงๆ ครับ นี่คือเรื่องราวของดงกระสือที่ผมได้นำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังในค่ำคืนนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราได้รู้ว่า ในป่าลึกนั้นยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายที่เราคาดไม่ถึง คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ